ไหนอะไรนะ อยากได้อะไรนะ
หนังหนังก็คู่ละเรียน
ชุดนักเรียน
ใช่
ชุดชุดนักเรียนอะไร เรามีชุดนักเรียนญี่ปุ่นอยู่บ้านแล้ว อยากได้ชุดนักเรียนอะไรนะ
ไม่ชุดนักเรียนไทย
เออตอนนี้ก็อยู่ร้านขายชุดนักเรียนนะครับ อันนี้คือคนที่อยากใส่กำลังถามอยู่ครับว่าเขามีปักชื่อหรือเปล่า
เขากำลังฮิตกันอยู่ใช่ไหม
นั่นแหละครับ คุณป้าใช่เลยครับ ปกติผมก็คิดว่าผมจะพาลูกมาซื้อชุดนักเรียนนะครับ ไม่เคยคิดว่าจะต้องพาเมียมาซื้อชุดนักเรียนเลย
ใช่
ค่ะ
是大学生。
ไม่ทราบเรียนอยู่มอะไรครับ เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนเอ่อจุฬาลงกรณ์
<laughs> จุฬาจุฬาก็ใช้ชุดนี้เหรออ่ะ
จุฬาลงกรณ์
แล้วคุณนะครับ ที่ไหนครับ เรียนอยู่ที่ไหนครับ
จุฬาลงกรณ์
จุฬาลงกรณ์เหมือนกัน
นักนักศึกษา
อ๋อเป็นนักศึกษา
เรียนภาษาไทย
อ่าแต่ว่าจุฬาเขาไม่ได้ใส่ชุดนี้นะเนี่ย